ส้างว่าแท้เดมันพังเพไปสู่อย่างอยู่ในสถานการณ์บบมีทางกลับมาบบมีไัยคือเจ้าในแต่ว่าและคิดทนสถานการณ์ตอนนีู้้ดีว่าคือย่าง ใจเพพังหมดทนทางความางวางกับน้ำตาสุดท้ายคอยคือพีบาได้แต่คิดไปเองหมดสินหวังนั่งให้เพราะหัวใจยังหักคือเหตุกันใด้แท่น้องอยากไปต่อ แต่เตดบ่อใดใจเพรฟพังหมดทนทางกับเส้นทางที่เจ้าขีดไว้มันบอมีความหมายกับคำว่าหักที่บอกไปคำว่าหักของคนเปื่อนฝุนมันบออุ่นคือเขาอบมจากสิเว้าครับเจ้า ไอ้หักเจ้าแหงถึงไอ้มันทุกแต่ก็มีหัวใจคือเหตุกันใดแต่นอกคนดีหน้าตาไอา้ปานเจมทีคือเหตุใดนอ mm. อยากไปต่อแต่หลวงพ่อสำนี้คำว่าดีมันไม่มีความหมาย จำเป็นต้องเดินแยกทางพอที่วางหัวใจเจ้าโบมีตัดใจก็ยังคิดฮอดอยากจะหยุดก็ยังคิดถึงก็ความหากของคนคนหนึ่งมันบอกคือละครพนี้คือความจริง เพราะเจ้าคือทุกสิ่งความหักกองอายนั้นมีแต่ขอให้เจ้าไปดีเดินางเพลงใหม่เพลงใหม่เป็นจะงไรเนาะเม่บอกแน่